วันนี้ท่านมีอะไรมาฝากคะ
ของขวัญปีใหม่จากกระทรวงสาธารณสุขนะครับท่านผู้ชมครับวันนี้ที่กระทรวงสาธารณสุขจังหวัดนนทบุรีนะครับศาสตราจารย์คลินิกเกียรติคุณนายแพทย์ปิยสกลสกลสัตยาธรนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะพร้อมด้วยผู้บริหารกระทรวงร่วมกันแถลงข่าวสธมอบของขวัญปีใหม่เพื่อคนไทยปี
อายา ค่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบสอง โดยที่รัฐบาลให้ความสำคัญกับการดูแลสุขภาพและคุณภาพชีวิตของคนไทยทุกคนนะครับในปีใหม่ที่จะถึงนี้กระทรวงสาธารณสุขได้มอบของขวัญที่เน้นการสร้างสุขภาพลดความเหลื่อมล้ำเพิ่มการเข้าถึงบริการโดยเฉพาะในพื้นที่ห่างไกลทุรกันดารโดยร่วมกับหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชนจัดโครงการบูรณาการหน่วยแพทย์เคลื่อนที่เพื่อดูแลประชาชนอุทิศถวายพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรและถวายสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์บรมราชินีนาถในรัชกาลที่เก้าและสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเพื่อให้ประชาชนในถิ่นทุรกันดาร แปดร้อยเจ็ดสิบแปด อำเภอทั่วประเทศและกรุงเทพมหานครได้เข้าถึงบริการสุขภาพขั้นพื้นฐานโดยจะดำเนินโครงการสองช่วงก็คือวันที่ สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด และวันที่ เจ็ด ถึง ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จากรายงานเบื้องต้นตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด ถึง สิบเก้า ธันวาคมที่ผ่านมานะครับมีผู้มาใช้บริการหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ตรวจสุขภาพทั่วไปทั้งสิ้นจำนวน หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยยี่สิบสี่ รายคุณรัชนีครับ
อืมถือว่าเยอะนะคะได้ประโยชน์เยอะค่ะ
ครับ
แล้วก็
นอกจากนี้ก็ยังเพิ่มสิทธิประโยชน์ในระบบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติสำหรับผู้ป่วยโรคลมชักก่อนเริ่มให้ยารักษาโดยการตรวจยีนที่เป็นปัจจัยเสี่ยงสำคัญต่อการแพ้ยากันชัก
ค่ะ อืม
คาบามาซีปีนนะครับช่วยให้ผู้ป่วยได้รับยาอย่างปลอดภัยลดโอกาสความพิการและเสียชีวิตคาดว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จะลดจำนวนผู้ป่วยที่เกิด ผื่นแพ้ยารุนแรงจากยาคาบามาซีปีนและช่วยลดค่าใช้จ่ายในการรักษาได้ถึง สองร้อยห้าสิบหก
อ่า
ล้านบาทนะครับ
ส่วนอสมนะคะมีข่าวดีนะคะเขาจะทำโครงการสมาร์ทการ์ดอสมค่ะโดยกระทรวงสาธารณสุขร่วมกับธนาคารธกสนะคะพัฒนาระบบเบิกจ่ายเงินค่าป่วยการของอสมผ่าน e-payment เพื่อโอนเงินค่าป่วยการนี่แหละค่ะเข้าบัญชีของอสมผ่านบัญชีของธกสนะคะก็มีประมาณล้านกว่าคนด้วยกันและยังใช้เป็นบัตรเดบิตกดเงินสดผ่านตู้ เอ ที เอ็ม ของทุกธนาคารโดยไม่เสียค่าธรรมเนียมด้วยแถมเอาไปซื้อสินค้าได้ด้วยนะคะและทั้งหมดนี้ก็ไม่มีค่าใช้จ่ายในการทำบัตรหรือค่าบริการในการใช้บัตรค่ะ
นี่เป็นของขวัญนะครับจากกระทรวงสาธารณสุขมอบให้ประชาชนในปี
ค่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบสอง
อ่า
นะครับ
ค่ะ
อ่า